รักเนี่ยถ้ามันสร้างมันต้องสร้างจากคนสองคน
โอ้ยลืมกระเป๋า
เวลามีปัญหาอะไรกันอย่างที่พี่บอก ให้มองวันที่เรารักกันมากๆวันนั้นแหละเราจะรู้ว่าวันที่เรารักกับวันที่เราทะเลาะกันเนี่ย มันจะต่างกัน แล้วเราก็วันที่เรารักกัน มาถามว่า เรายังจะเลิกหรือเราจะทะเลาะกันต่อทำไม
ด้วย
อืมเนาะ เออ
ชีวิตคู่ต้องอดต้องทนนะ
อ่ะ
ตอนอยู่คอนโดอ่ะห้องพี่อ่ะ
ต้องทนนะคะต้องสอนไป
ต้อง
ห้อง
ทำ
อดต้องทน
แคบๆนะ
ค่ะต้อง
นะ
ทะเลาะกันอดทนมากเลยพี่อ่ะเลือกไปอยู่ในห้องน้ำแต่พี่แก๊กก็อยู่ห้องกลาง
ทน
<laughs> แล้วพอเย็นขึ้นค่อยออกมา
อย่าออกจากบ้านถ้าทะเลาะกัน
อย่าออกแต่อย่าออกจากบ้านถ้าทะเลาะกันเพราะว่าพี่ก็เคยออกมาแล้ว
เออ แล้วเราเดิน
อย่าออกจาก
แล้ว
กลับมา
บ้าน
ก็กลับเข้ามาก็รู้สึกว่าพอเราออกไปข้างนอกแล้วมันมืดมันไม่ปลอดภัยคือต่อให้เราทะเลาะกันยังไงอ่ะคนที่เรารักอ่ะก็ไว้ใจคือเป็นที่เราไว้ใจมากที่สุด
อืม
อย่าออกจากบ้าน
จะทะเลาะกันยังไงก็อย่าออกจากบ้านเข้าใจป่ะอยู่กันคนละมุมก็ยังดี
นะ อยู่กับคนละมุมอยู่ในห้องน้ำก็ได้ คนหนึ่งอยู่ห้องน้ำคนหนึ่งอยู่ห้องน้ำ
เออ แต่อย่าออกนอกบ้านมันอันตราย รู้ป่ะ
อืม
ตัวเอี้ยตัวเสียก็เป็นตัวอย่าง
อืม
รู้ป่ะ รู้ป่ะ ลบกันยังไงอย่าออกจากบ้านนะลูกอยู่กันคนละมุม
อืม
โอ้ย
คนละที่อย่าเอาอารมณ์ออกไปข้างนอกไม่ดี
น้ำตำ
น้ำตามมืออ่ะ
นะ นะตรงเนี้ยสำคัญนะ
อืม
ลิ้นกับฟันมันต้องมี
ไปละอย่าไปเที่ยวแล้ว
อ่าหนีไปเที่ยวก่อน
ลิ้นกับฟันมันต้องมีแหละ
จ้า
เออเออ